สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับหนังสือ skill สัตว์เลี้ยงครับซึ่งเราไม่ได้พูดในส่วนของคลิปที่มันผ่านมาเลยนะครับพอดีว่ามันมีเยอะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้เพื่อนๆดูกันครับว่าหนังสือ skill สัตว์เลี้ยงมันทำอะไรได้บ้างครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าครับ กดที่หนังสือ skill แล้วก็กดไปที่ร้านค้าอัพ skill ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเข้าใจครับว่าหนังสือ skill แต่ละเล่มของเรานะครับ มันทำเกี่ยวกับอะไรได้บ้างนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหาสักแป๊บหนึ่งนะครับ หนังสือที่เกี่ยวกับพวก เอาเป็นขุดแร่ก่อนนะ ขุดแร่ขุดแร่ขุดแร่นะครับ ปลาปีศาจนะครับผมปลาปีศาจโอเคเดี๋ยวขอดูตัวที่จะเอาไปใช้หนังสือ skill ก่อนครับ ผมมั่นใจว่าผมกดไปยังไงก็ติดนะครับ <laughs> พูดเหมือนมั่นใจเลยนะครับ กดไปยังไงก็ติดนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นสายไหน โอเค เอาเป็น skeleton แล้วกันนะครับ เมื่อกี้เรา ใช้ skill ของอะไรนะนะครับ ขออนุญาตหาสักครู่นะครับมันชื่อแร่อะไรแล้วอะเมื่อกี้ในกระเป๋าเราอะ ปลาปีศาจนะครับ ปลาปีศาจปลาปีศาจ เอ่ออ๋อใช่เดี๋ยวผมจะต้องส่งให้เพื่อนๆดูสองแบบถูกต้องไหม มันจะต้องมีแบบปลาปีศาจอันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมกดทับไปเลยนะครับ เอาติดด้วยนะครับแล้วติดนะครับ โอเคต่อมานะครับผมจะเรียนตัว ดวงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ผมจะเรียนตัวที่เกี่ยวกับ ไม่ใช่ตัวนี้ครับตัวนี้มันเอาไว้ต่อสู้นะครับ เอาเป็น ปิโกปิโกไหม ปิโกปิโกส่งแร่อยู่ เอาฟอร่าแล้วกันนะครับ ฟอร่าฟอร่านะ ฟอร่าเป็นปลาปีศาจธรรมดาครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเรื่องการจัดส่งกันครับว่า แบบธรรมดากับแบบ skill นะครับต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเพิ่งเราดูก่อนว่า เราไม่ได้อัพทางสายปลาไว้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราจะมา test ให้เพื่อนๆดูเฉยๆครับว่า มันได้มากน้อยเพียงใดนะครับเราจะ test แบบสิบห้านาทีเลยดีกว่านะครับ อ่ะอันนี้อันนี้ค่ายิวเก้าสิบแปดนะแปลว่าอันนี้มันต้องได้แรงกว่าถูกต้องไหม นะครับ ลองกดดูนะครับ ฟอร่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว skill ก่อนเลย ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับตัวละครที่อัพด้วยหนังสือกับตัวละครธรรมดานะครับ ถ้าอัพด้วยหนังสือนะครับ จะเขียนว่า Pro Boost นะครับ A Delivery นะครับ Delivery เหรอ Devil Ray Delivery อะไรล่ะ หิวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ก็เป็น Pro Boost A Devil Ray เหมือนกันนี่ครับ มันมีความแตกต่างกันยังไงล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวขออ่านเกี่ยวกับ skill นะครับ เมื่อในรางวัลเกณฑ์มี C Lavender จะได้เพิ่มปริมาณยิวเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อในรางวัลเกณฑ์มีสติงเรย์จะได้รับเพิ่มปริมาณยิวเป็นจำนวนค่อนข้างมาก มันเขียนว่าอันเนี้ยเป็นค่อนข้างมาก แต่อันเนี้ยเขียนว่าจำเป็นจำนวนมากนะครับ แต่เรามาดูครับว่ามันหมายถึงปลาอะไรนะครับ ดูตรงไหนแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะครับ มันหมายถึงอะไรครับ ไอ้ skill พวกนี้นะครับ อืม ชื่อปลาก็ไม่ใช่ครับ ชื่อเมืองก็ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็งงเหมือนกันครับ สักครู่นะครับ ระหว่างรอมันส่งเราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับมันเรื่อยๆนะครับ C Lavender Lavender มันไอ้นี่ป่ะ พวกผักป่ะ ผักดอกไม้ป่ะครับ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว อาจจะต้องรอดูในขั้นต่อไปหรือเปล่านะครับ อ่า สำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเวลานะครับ ก็ไปประมาณ สิบห้า นาทีครับ โอเคครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เราจะมาดูครับว่าถ้าเกิดเรารับรางวัลนะครับ เราจะได้จำนวนปลาที่แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับ skill ที่ใช้สำหรับ skill ที่ใช้หนังสืออัพกับ skill ที่ใช้เพชรธรรมดาในการรีหานะครับ ตัวแรกนะครับ ได้สามครับ ได้หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครับ แล้วก็ รอไปอีก สิบห้า นาทีนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปอีก สิบห้า นาทีครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะได้ปลาต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ได้มาสามตัวนะครับ สำหรับปลาที่ใช้หนังสือ skill up นะครับ ได้มาหนึ่งตัวอีกแล้วครับ อันนี้ก็สองครั้งแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น สองในสามนะครับ สองในสามก็ประมาณว่า ถ้าใช้หนังสือ skill up เข้าไปเนี่ย มันจะให้ทรัพยากรเรามามากขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill หนังสือนะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆ เรื่องอื่นๆ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปหน้าๆนะครับ ถ้าเกิดผมสามารถอัพ skill พวกนี้ติด เดี๋ยวผมลองอัพก่อน อัพเลยแล้วกันนะครับ ถ้าอัพติดเราก็จะรีวิว ถ้าเกิดยังอัพไม่ติดก็รอผมหามันมาก่อนนะครับ เรามีเลเวลสิบใช่ไหม เฮ้ย ติด โอ้โห my god ติดเฉย เอ่อ มีอะไรอีกไหมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมมี มี มี มีหนังสือเกี่ยวกับตกปลาเลเวลสามอยู่นะครับ ติดไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ติดหรอมั้ง ก็มันติดไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะ จะติดอีกได้ไงนะ โอเคนะครับ ก็ไปแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค งั้นอีก สิบห้า นาทีแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะส่งอีก สิบห้า นาทีนะครับ รอชมกันนะครับ อ๋อ มีสาม skill แล้ว รอเลยนะครับ สิบห้า นาที ไปเลยครับ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงครับ เพราะว่า มันดันมาติดให้เราดิครับ เราพูดไปแล้วเราก็ทำซะหน่อยนะครับ โอเค ไว้เจอกันในอีก สิบห้า นาทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปอีก สิบห้า นาทีนะครับ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับ เอามาดูครับ เอ้า ทำไมปลาเหลือสองแล้วพี่นะครับ เรียน skill มาทำไมครับเนี่ย เหลือสองเฉยนะครับ อ่า ดูในส่วนของ สิบห้า นาทีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สองเท่ากันเลยครับ เอ้า แล้วกูเรียน skill มาทำไมล่ะครับเนี่ย ทำไม skill มัน ไม่เห็นแตกต่างอะไรกันตรงไหนเนี่ยครับ เพิ่มค่ายิวอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อน แล้วทำไมอะ ทำไมนายถึงไม่เพิ่มทรัพยากรให้กับเราล่ะครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับ เราก็สรุปผลได้ว่า สามใน สาม ครั้งนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่เราใช้ในส่วนของหนังสือ skill up เข้าไปนะครับ มันให้ค่าทรัพยากรที่มากกว่าก็คือให้ สาม ตัวถึง สอง ครั้งครับ แล้วก็มี มีจังหวะที่ให้เท่ากับหนังสือธรรมดาอยู่ครับ อ่า ใช้คำว่าใช้เพชรอัพแล้วกันครับ ใช้เพชร แปดร้อย ในการอัพอยู่ หนึ่ง ครั้งครับ เป็น สองต่อหนึ่ง นะครับ โอเค สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ มันยังไม่มีเกี่ยวกับหนังสือ skill อันไหนมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดในอนาคตมีหนังสือ skill ที่ สี่ ที่ ห้า มาเพิ่มนะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลอันไหนผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายครับผม